ไปไหนแล้วไปไหนแล้วนินจาอะไรอะไรอะไรดึงทำไม โอเคฮะ
เออโดนลุมอ่ะอย่างงี้ไม่เอาอ่ะ
เอาเด มาเด มาเดมาเดอะไร skill อะไรไม่โดน
เฮ้ยมันไม่ 1-1 นะมันลุมแน่นอน
<laughs> จัดไปจัดไปจัดไปโอเคฮะ ได้เป๊ปมา1ตัวนะครับตอนนี้
โอ้ยกดผิด
กำลังไล่อามาดอน ยิงหลังไม่ค่อยเข้าเลยว่ะระเบิดแฟตเต็มหน้าไปดิเต็มหน้าไปดิยิงไปยิงไปเรียบร้อยครับผมหมันไส้เปปเปิลขออีกทีขออีกทีขอยิงมันเรียบร้อยฮะ สเกลสเกล ผมกำลังยุให้ คุณชิลเลอร์พิมพ์ออยู่นะฮะดูว่ามันจะกล้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยโหไม่กล้าว่ะ แม่งพิมพ์อจริงด้วยว่ะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับเพชรจี้ตีฮอน EP 30 แล้วนะครับผม กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Klanx นะฮะ เป็นฮีโร่ที่ เรียกได้ว่ากลับมาเกิดใหม่นะฮะตั้งแต่ patch
ไม้เพชรจ้า เราเล่นนะ
4.0 นะครับ
เราเล่นเราเล่น
แล้วก็โดนปรับลงเรื่อยๆฮะ จากตอนแรกที่ skill บินได้เนี่ย บินเร็วนะฮะแล้วก็ปรับให้มันบินช้าลงนะฮะและล่าสุด patch
โคตรเจ็บคอเลยอ่ะ
เพิ่ง patch ใหม่ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาหรือเปล่าวะ นั่นแหละฮะโดนปรับอีกนะฮะ ปรับให้ skill 2เนี่ย โดนโจมตีแค่3ครั้งก็ร่วงลงพื้นเลยนะครับ จาก4ครั้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มมันก่อนดีกว่า ตอนนี้ศัตรูคู่ข้างเรา มีสเกลตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็โซลูแอตหรือว่านินจานั่นเอง แต่ถึงจะโดนปรับอย่างไรนะฮะผมว่ามันก็ไม่อ่อนลงเท่าไหร่นะฮะ
เฮ้ยตายตาย
ถ้าเล่นเก่งมัน
โอ้ยไม่มีฮิวเหรอจ๊ะ
ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อัพอะไรมาอัพสตัน
เป็น carry อีกตัวที่ถ้าเกิดแล้วก็
กับอัพอะไรอ่ะ เวลสองเพิ่งเวลสอง
อะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว โจะโอเคฮะ ตอนนี้เพื่อนเรา ลาก creep อยู่นะฮะ เพราะงั้นเราก็ต้อง เดินวนป้อมไปฮะ ตอนนี้โททิเลอร์เข้าขวาครับ โททิเลอร์บอกเอาสเกล ชี้สเกลมาแล้วนะฮะเอายิงไป ตันได้ไหมล่ะตันได้ไหมล่ะโอ้โหแล้วมาพร้อมกระดัดอย่างนี้สเกลไม่น่ารอดครับเรียบร้อยฮะ นินจาจะไปด้วยหรือเปล่านินจาจะไปได้ไหม
โอ้ดอนมากลาง
ลาก่อยฮะจังหวะนี้
เอ้ยเออไปกลางโทษที
เฮ้ยเพวิ่งบนนะเพวิ่งบน
<laughs> โททูเลอร์บอกว่ากินหมูนะฮะ
skill หนึ่งยัง
แชดโล
เพวิ่งบนครับเพกับดอนวิ่งบนนะ เพมากับดอนมาแล้ว
เพปกันดอนวิ่งบน
วิ่งรูนดับเบิลว่ะ
skill หนึ่งโดนอ่ะเราจะพุ่งจับ
โจะโอเค ยิงไปสเกลมาเก๋าเหรอ เก๋าเหรอนี่แน่ นี่แน่โอ้โหเกินครึ่งหลอดไปแล้วฮะโอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห แม่งมีหนีอีก
สำหรับการอัพ skill นะฮะผมจะอัพ skill 3นำนะฮะเพราะว่า เล่น CM เนี่ยผมต้องการ damage นะครับ
เพ
มีเลนบนหายไป1 ตัวนะครับ
ดอนวิ่งบน ดอนวิ่งบนนะ
ดอนวิ่งบน โอ้ยให้มาเลยดอนนะไม่กลัวหรอก
ไม่ไล่ละ
เฮ้ยมาจริงว่ะ
เรามาละ
แวบๆอยู่ในป่ามันนะเดี๋ยว คนอ้วกไหมนี่ โททูเลอร์บอกว่าบวกอีกแล้วฮะ บวกก็บวกโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันไล่ว่ะ
สร้างนินจามาแทนนะ
เฮ้ยแล้วโททิเลอร์อยู่ไหนวะ จะตายนะเนี่ยจะตายนะเนี่ย โอเคโททิเลอร์เก็บสเกลไปแล้วฮะ จังหวะนี้ก็ต้องเอาอัปดอนต่อ เฮ้ยแต่ว่าเลือดน้อยโอ้โห มาดิ มาดิไปไหนล่ะโป๊ะเต็มหน้าไปฮะจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ได้มา2คิวแล้วนะฮะ โอเคออกเป็นรองเท้าดีกว่า
ไอ้เชี่ยม เฮ้ยกดสแน็คดาวแม่งไม่ตาย
อุ้ยได้รุนปลอมเยี่ยมไปเลยฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการเลือดอุ้ยเดี๋ยว
ตายตายแล้วอ่ะ เอาให้หน่อย
อุ้ยเปปเปิลเปปเปิล
เฮ้ยเราไม่ได้คิวอีกแล้ว
แน่แน่อันแน่อันแน่โอ้ยโอ้ยนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
Serial killer. Lips smacking good.
ตอนนี้ขอบินกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะฮะ โอเคเราเจอเพื่อน2คนอยู่ที่บ้าน
อยู่กลางอะไรก็ได้เพชร
วับไปไหนดีวะวับไปล่างกันแล้วกันนะฮะ ดันล่างไปเลย เพื่อนติ๊กว่ะเพื่อนติ๊กว่ะ เฮ้ยเปปเปิล
เอาเพชรเลยเอาเพชร
เอาดิเอาดิ
เอา
เอาดิ
เฮ้ยตอนหาย
ไหนวะไปไหนแล้ววะ
เดินหนีก่อนนะมันเลยแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว โอเค โยนเพื่อนกูไปไหนโยนเพื่อนกูไปไหนโยนเพื่อนกูโอ้ยติดสลายติดสลายเดี๋ยวออกจากวงล้อมโอ้ยออกจากวงล้อมนี่เสือป่าจระเข้เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นโอ้ ตายหนึ่งเรียบร้อยฮะ
ไหวไหมล่ะ
สำหรับแข้งแพทใหม่ก็จะมีข้อเสียอย่างนี้อยู่นิดนึงนะก็คือมันล่วงง่ายนั่นเองนะครับ โดนแค่3ดอกก็ล่วงแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าแข้งมันไม่อ่อนลงดีกว่าแต่ว่ามันตายง่ายขึ้นนะฮะสำหรับแพทนี้ ล่วงง่ายก็เลยตายง่ายขึ้นนะฮะ แต่ตอนแรกที่มันพริ้วเหลือเกินนะครับยิงก็แรงพิ้วก็พิ้วนะฮะ เอาไม่ลงนะครับ โททิลเลอร์บอกอยากได้ป้อมนะฮะ โอเค ดันก็ดันนะฮะ ในจุดนี้ เฮ้ยแล้วใครสแวบมา
เพชรเรื่องหกยัง
แวบๆอะไรแวบๆ
หกละ
เป็นไมเมดอนนะฮะแล้วก็วาร์ปลงมาซ้อนหนึ่งฮะตัวอะไรก็
มาแป๊บเพชรวิ่งเก็บบูนะระวัง
เออจะให้เอาตอนไหนบอก
ไม่รู้นะฮะ
เอาปะ
เอาเลย
เปิดก่อนเลยไหม
โอเค
กลางมันคุยอะไรกันวะ เฮ้ยแล้วไมเมดอนพุ่งมา ผมยิงไอ้นี่ไปก่อนยิงฟรียิงฟรีจังหวะนี้ ไปไหนเล่าไปไหนแล้วนินจาอะไรอะไรอะไรดึงทำไม โอเคฮะตายแล้วฮะ แล้วเปปเปิลยิงไป โอ้โหมันโยนสวยว่ะ ต้องยอมรับว่าเปปเปิลโยนสวยนะครับเรียบร้อย และใครยังกล้าวาร์ปมาอีกเหรอวะเนี่ยอ๋อมีสเกลอยู่ไอเวล
ที่โดนใบอ่ะ
เดี๋ยวหลบสาลายก่อน ยิงสเกลไป ยิงสเกลไปเรียบร้อยฮะ ไมเบดอน ตายซะเถอะโอเค
กิวปากมาเต็ม
โททิลเลอร์บอกว่ากินหมูว่ะ <laughs> skill ปากมาเต็มนะฮะ
ยังไม่ทันชนะนะเนี่ย
ณ จุดๆนี้
<laughs>
ผมกำลังยุให้
เออคนที่เริ่มพิมพ์อ
โททิลเลอร์พิมพ์ออยู่นะฮะดูว่ามันจะกล้าหรือเปล่า <laughs> ไอ้โหไม่กล้าว่ะ ไม่พิมพ์อจริงด้วยว่ะ
เอาดิหาเหยื่อดิ
บอ
ช้อน
อุ้ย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 มีวอร์ดมีวอร์ด
โอ้ย
โอ้โห skill ปากก็มานะฮะ
กี่วิ กี่ตัวเอา อุ้ยเยอะเยอะ เอาเนี่ยแหละ
เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ขว้างมาทำไมขว้างปลาโลมามาทำไม
เอาเลย เอาเลย
โอเคระเบิดแฟลชเต็มหน้าไปฮะ CSGO ชัดๆนี่มัน
สวยงาม
CSGO ชัดๆอุ้ย stun โดนตัน อุ้ยแม่งทุบหน้าวะอ้อยไอ้สเกลไอ้เวล เดี๋ยวยังไงฮะณจุดนี้นินจามาเดี่ยวฉายเดี่ยวบึ้มไปเรียบร้อยฮะ
โทษโทษ มาหมดแล้ว
เป็นคิวของแดมเพียไปนะฮะ คนจริงตีป้อมคนจริงตีป้อม
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ใครมา ดันวะเนี่ย
เล่นเป็น carry ไปแล้วก็ได้นะเฟียแต่นิกเล่นเป็น
มาดอนนี่เอง
sup เองกึ่ง sup อะ
ใช่เฟียสเล่นเป็น carry
อ้าว วาร์ปมามันก็วาร์ปกลับเว้ยเฮ้ย
ทีมเราจะมีใครออกวินวอล์กบ้างวะ
นิกออก
เพชรเหรอ
ไม่นิกออกเองอะวิวอ
นิกนะ
โจโอเค
อ๋อโอเคเดี๋ยวเฟียสเล่นพีเค
จะออกทำไมแล้ว
เออก็คิดอยู่ได้ยินบอกว่า
ไอ้ดิกมันออกอะไรแล้วไอ้ดิกมันเล่นเฟดไว้เฮ้ย <laughs> เล่นเฟดก็ต้องมีวินวอล์กอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องออกนะครับ
ของจริงนี่หว่า
สาระกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าในทีมมีตัววินวอล์กหรือว่าในทีมมีคนที่ออกวินวอล์กอยู่แล้วเนี่ยเรา ไม่ค่อยจะควรออก วินวอล์กมาทับกับเพื่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นการเร่งเร้าให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยซื้อหวาดซื้อดัตซื้ออายนะฮะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะตอนนี้เฟดทำงานดีนะครับไล่แก๊ง แล้วสเกลมาทำไมโจ เรียบร้อยฮะ อัปเดตสกอร์นะฮะตอนนี้อยู่ที่ Q7 ตาย2นะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็น หมวกสายฟ้าเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ออกเป็นสายฟ้าฟาร์มแล้วนะฮะ สายฟ้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีอันเดียวนะฮะแล้วก็อัปเกรดเป็น2ขั้นแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องแยกเป็น2ไอเทมนะฮะ เป็น สายฟ้าฟาร์มกับสายฟ้าฆ่านะฮะ
หน้าเลยเบียร์
อันนี้ครับยิงไปยิงไปเรียบร้อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สเกลมันเอาอะไรกับกูนักหนาเอ้ยเดี๋ยวพุ่งมาแล้ว
นี่ นี่ห้าแล้ว
เล่นแคลงเนี่ยต้องรักษา ระยะห่างให้ดีนะครับ นี่จะทำอะไรสเกล มันวิ่งเร็วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย บอมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
แน่ โอเคเข้าป่าฟาร์มกันบ้างดีกว่าฮะ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะฮะ ยิงไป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  สำหรับ skill 3เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะไอ้ที่ มันมีไอ้ตัวกระเปียกมาช่วยเรายิงเนี่ยมันแรงมากเลยนะครับแล้วก็ยิงเป็นกลุ่มด้วย ใช้ฟาร์มป่าได้ด้วยนะฮะ ใช้ฟาร์ม creep ฟาร์มป่าได้ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยล่ะที่ทำให้แคลงเนี่ยมันโหดนะฮะเพราะว่ามันฟาร์มเร็วนั่นเองนะครับ
เราแม่งของจริงว่ะ
ไปไหมใครอ่ะ ไอรอน ตรงนี้จะมีวอร์ดปะเนี่ย
ไอ้อามาดอนนี่ก็
เหมือนจะมีนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
ดัน creep ไม่หยุดเลยนะครับ
อ้าว ทำไมวาร์ปลงอย่างนั้นล่ะ
นี่ไง
เฮฟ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 
อันนะ ล้มช้างหน่อยไหม
เอาดิ
จัดไปจัดไปจัดไปโอเคฮะ ได้เป๊ปมา1ตัวนะฮะตอนนี้กำลังไล่อามาดอน
โอ้ยกดผิด
โอเคยิงหลังไม่ค่อยเข้าเลยว่ะระเบิดแฟตเต็มหน้าไปดิเต็มหน้าไปดิยิงไปยิงไปเรียบร้อยครับผม
นินจาเนียนบนนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย สำหรับเล่นแข่งก็จะมี step การฟาร์มประมาณนี้นิดนึงนะฮะก็คือใช้หน้าผานะครับ ล่อให้ตีแล้วก็หลบนะฮะ creep ก็จะตีเราได้น้อยลงนั่นเองนะฮะ
Yes. This way.
ไป เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนออล่างว่ะ แต่ผมอยากได้ของก่อนน่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอเคเราได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้เป็นหมวกสายฟ้าแล้วนะครับ
มันน่าจะดันยาว
แต่ว่า ขอเติมแก๊สแป๊บหนึ่งนะฮะ แวะปั๊มก่อน โอเค เดี๋ยวไปรวมตัวกับเพื่อนนะครับ ที่ด้านล่างนะฮะ อุ๊ย ได้รูนเฮดด้วยว่ะ
ๆเอาแหลกเลยปะ
ไป บุกไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  เพลงตืดว่ะ เพลงนี้ชอบนะฮะ ติดหูเลยล่ะ ตอนนี้ทีมบนมัน เอ้ย ทีมมันอยู่บนนะฮะ แต่อยู่กลาง ให้มากันป้อมว่ะ เฮ้ย นินจาร่างปลอมเว้ย อันนั้นแน่ นั่นแน่ เดี๋ยวผมขอหา position ในการยืนก่อนนะฮะ เฮ้ย นั่นไง เปปเปิลแม่ง รอแต่กูเหรอ เรียบร้อยหนึ่งตัวฮะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ อัปเดตสกอร์นะฮะ ตอนนี้เรา kill 10 ตาย2นะฮะ
เออช่วยด้วย
แล้วยังไงล่ะ โดนแฟดเต็มหน้า ระเบิดแฟดเต็มหน้าไประเบิดแฟดเต็มหน้าไป เรียบร้อยไหม อะไร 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 มาทำไม
มาจ้า
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้อง อัปเดตสกอร์นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ kill 11 ตาย2นะฮะ assist อีก7นะครับ เกมนี้ก็เรียกได้ว่า ทีมผมเนี่ยเดินเกมได้อย่างดีนะฮะ แล้วก็อัตราการพลาดเนี่ยน้อยนะฮะ เรียกว่าเล่นเอาชัวร์นะครับ เล่นแบบ safe safe นะฮะ เล่นแบบว่า เอาจริงนิดนึงว่างั้นเถอะ ไม่ได้เล่นขำๆนะฮะ สำหรับแข้งเนี่ยการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การยืนนะฮะ ตำแหน่งที่ยืนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องได้ยิงฟรีเท่านั้นนะฮะ ถึงจะยิงถึงจะแบบว่าโหดได้นะครับ เกมแบบนี้นะฮะ แข็งมันไม่ใช่ตัวที่แบบว่า ไปบวกวัด1-1ตัวตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ มันต้องแบบว่า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
จังหวะที่เพื่อนนัวอยู่แล้วเราแบบแอบเนียนแบบ เนียนตามต้นไม้ไปสอยนะฮะปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้นะครับเนียนหน้าผาไปยิงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ระวัง
ขอให้ได้ยิงสัก 3วินะครับรับรองมีนอนแน่นอนนะฮะ
ได้จ้า
สำหรับแข็งเพราะว่ามันยิงแรงมากๆเลยนะครับ ไอ้ที่ปรับลงไปเนี่ย รู้สึกจะปรับแค่ดูดเลือดใช่ไหม กับบินช้าลง แล้วก็ตกเร็วขึ้นแต่ไม่ได้ปรับความแรงลดลงเลยนะฮะ การยิงแรงเนี่ยเท่าเดิมนะครับแค่ปรับให้ตายง่ายขึ้นเท่านั้นเอง
ไหวว่ะโดนลุมโดนลุมถ้าหนึ่งหนึ่งก็เอาอยู่
เพราะงั้นยังเดี๋ยว
ลุมอันเอ้ย
เพราะงั้นแดมก็ตาย
หน้าแห่แล้วเมื่อกี้
เออโดนลุมอ่ะหนึ่งหนึ่งไม่เอาอ่ะ
เอาเด มาเด มาเดมาเดอะไร skill อะไรไม่โดน <laughs> โอ้ย
เฮ้ยมันไม่หนึ่งหนึ่งนะมันลุมแน่นอน งั้นเราก็แบบ
โอ้ยเลยโลมามาตอนไหนวะ ไม่เห็นนะครับ
อืม
ณจุดนี้ขอแล้วกัน
ตัวนี้เวลา กดตีแม่งกระโดดตีว่ะเป็ดตัวนี้
หมั่นไส้เปปเบิลนะฮะจังหวะเมื่อกี้เพราะว่า เปปเบิลมันรอเก็บแต่ผมคนเดียวเลยนะฮะ ตัวอื่นมันไม่เอาเลยมันเอาผมคนเดียวเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็จะออกเป็น นูสโตนมานะฮะ เอามากันเพเบิลแล้วก็กันสเกลซูมได้ด้วยนะฮะ
กวนตีนไงกวนตีนนี่
สำหรับใครที่ยังคาใจว่า ถ้าเกิดเจอเปเบิลเนี่ยควรจะออกอะไรนะครับผมแนะนำว่าเป็นนูนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เปเบิลมันจะไม่ให้เราเห็นตัวฮะมันพอเห็นตัวอีกทีนะฮะเราลอยขึ้นฟ้าแล้วฮะ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถกด BKB ได้ทันหรอกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้ว
ถ้าเกิดว่าจะกันเพเบิลเปิดเนี่ย
ระวัง
จะต้องมีนูนะฮะ
ถอยก่อนถอยก่อน
เปเบิลมันจะแบบว่า ต้องกดยกเข้าตัวเองนะครับถึงจะแก้นูได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาอีกเสี้ยววินาทีหนึ่งซึ่งเสี้ยววินาทีหนึ่งเนี่ย damage มันลดไปเยอะแล้วมันสร้างความรำคาญให้เปเปิลเยอะนะเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวขอไฟก่อนพูดมากไปแล้วเอ้ยนี่เอ้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้โห
เฮ้ยเอส เกาสเกาเฮ้ยเพชรเพชรเพชรด้วย
มันสาหร่ายตอนไหนวะเฮ้ยไอ้นี่มันเนียนจังวะ
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆอายก่อนสเกามันเดินแถวๆนี้นะอ้อมหลังอะสเกาอ้อมหลัง เอาอายมาใส่เราได้ปะวะเดี๋ยว
โอเค
เอาอายมาใส่เราแป๊บดิเดี๋ยวบิงหาสเกา
ยิงคลิปก่อนแล้วจังหวะนี้นะฮะ
เอาอายมาใส่เราแป๊บดิ เฮ้เฮ้
<laughs> ไม่ให้ซื้อสิ
มีการขอยืมอายกันเกิดขึ้น
เออน่าน่ะ
เออไม่ยอมซื้อ
ไว้ไม่มีอะไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
ยืมยืมขอยืมขอยืม
ทำไมขอยืมด้วยอ่ะ
สเกลวะ ฮัลโหล
ไปไหนละเอามาคืนแล้วเร็ว
โอเคฮะตอนนี้เปปเบิลมาทำไมยิงมันยิงมาหมันซะเหลือเกินเรียบร้อยฮะ สเกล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 ไปไหนจ้า อยู่นิ่งคุยก่อนฮัลโหลโอเค อุ้ยแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดตายเหรอฮัลโหล
เอาไม่ทัน
เพื่อนเราตายไปหนึ่งนะครับ ยามสงบเราฟาร์มนะฮะตาม step เดี๋ยวนะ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  ควรจะอต่อไหมวะ
มันวอร์ดเปล่าลองกดดูดิเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเล่า
แกบอกว่ากูออกเกมดีกว่า
อ่ะจะคืนของอ่ะไปไหนละอ๋อตายอยู่ อุ้ยอยากบิงใส่นินจามากเลยเดี๋ยวกลัวบิงไม่ติดไม่ติดอยู่ จริงวะ
ไปสิไปเลย
เฮ้ยเอ้า
จริงปะวะ
หมันไส้เปเปิลขออีกทีขออีกทีขอยิงมัน
เยี่ยมมาก
เรียบร้อยฮะ หมันไส้เหลือเกินนะครับเปเปิลจังหวะนี้ โอ้โหได้อยู่
โอ้ยโดนเกา
เอ้ยตัวจริง
ได้อยู่ได้อยู่
เดินออกมาดื้อๆเลยด้วย
นึกว่าจะต้องช่วยนะฮะ สเกลสเกลสเกล
นินจาน่าจะหัดเล่นว่ะ
อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
เอาวะแต่
ตอนนี้มีการโหวตคอนกันเกิดขึ้นนะครับจากทีม ลีเจียนนะฮะ และตอนนี้ บ้านเมืองสงบนะฮะ มีการโหวตคอนอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ว่า ทีมนู้นไม่โหวตกันนะครับ เป็นผมถ้าผมอยู่ทีมโน้นนะผมคอนไปแล้วเนี่ย โดนตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ
บอกรู้นะ
แล้วก็ไม่มีทีท่าว่า จะพลิกเรากลับมาได้เลยนะครับ
นินจามา ดอนก็มา ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่มีนู กดให้เหรอเอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคต่อไปเราจะขึ้นเป็นวิงโบครับเอ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์
ยังไงเนี่ยเพปเอ้ยยังไงวะ
เอามันเอามัน เอามันดิเอามันดิ
เอาดิ เอาดิ
ฆ่ามัน ฆ่ามันเรียบร้อยฮะ
เออ
ต่อให้ใช้สอง skill ก่อนด้วย
จุดนี้
พูดมาเลย
<laughs> เรียบร้อยฮะก็เป็น
ตามเสร็จก็กดคอนเลย
ฝ่ายลีเจียนกดคอนไปแล้วนะฮะ อีกแดงก็กินนิ่มๆเลย โอเคครับสำหรับสกอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ kill 15 ตาย 2นะฮะ GPM อยู่ที่ 807 นะครับ เกมนี้อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะฮะอาจจะไม่ถูกใจ สายบ้าคลั่งเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์นะครับคลิปหน้าผมจะจัดแคลงแบบว่าโคตรตึง โคตรโหดดาบทอง2อัน Annihilation ฆ่าทีเดียว5ตัวยกทีมอะไรอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบนั้นอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะคลิปหน้านะครับ กดกันมาก็แล้วกันนะครับเล่นกับผมหน่อยแล้วกันเอาเป็นว่าสวัสดีวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย